โอเค โอเค อ่ะ สวัสดีจ้า อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับนะครับ ใครที่จะสมัครเน็ตชั่วโมงละสามบาท มีซิมอะไรบ้างที่สามารถสมัครได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังกันเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลหาข้อมูลในนี้ให้ดูนะครับ บางทีหลายคนสงสัยนะว่าเราอยากจะ เอ่อ เราอยากจะทำอะไรอ่ะ อยาก อยากจะสมัครเน็ตชั่วโมงละสามบาทนะ อ่ะ สมัครเน็ตชั่วโมงละสามบาทนะครับ ของ True นะครับ ที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ มีซิมเดียวที่สามารถสมัครได้เลยนะครับ ที่ผมบอกมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้ดูกันเลยเออ นะครับ อ่ะ ก็คือโปรนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ที่ผมบอกมาเนี่ย ซิม True เติมเงินนะครับ ชั่วโมงสบายเน็ตหนึ่งเมก หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะครับ หนึ่งเมกะบิตนะ สามบาทนะครับ โทรชั่วโมงละหนึ่งบาทนะ นี่ครับ ก็คือ True เปิดตัวซิมนะครับ เติมเงินแบบใหม่นะครับ ในชื่อซิมสบาย สี่จี ชั่วโมงสบายนะครับ คิดค่าบริการช่วงเวลาที่ใช้งานจริงเป็นชั่วโมง ได้แก่เน็ตความเร็ว หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะครับ ไม่ลดสปีดชั่วโมงละสามบาทนะครับ ก็คือชั่วโมง ชั่วโมงไหนเนี่ยไม่เล่นก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ เล่นแอปโซเชียลเนาะ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ เป็นเน็ตที่ชั่วโมงละสามบาทถูกมากๆ ถูกถูกนะครับผม อ่า ที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ที่ผมบอกมาเนี่ยก็กดตามนี้เลยนะครับ กดดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ เป็นเน็ตไม่อั้น ชั่วโมงละสามบาทนะครับ ความเร็ว หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะครับ ถ้าใครไปสมัครตัวซิมอื่นๆ อย่างเช่น ซิม Super Fun ซิม Hello ซิม True ไอ ดี ซิม อาร์ โอ วี นะครับ ก็ถ้าใครไปสมัครตัวนั้นนะครับ ก็จะเล่นเน็ต ถ้ามันจะเล่นเน็ตไม่ได้นะ ก็คือมันสมัครไม่ได้ มันสมัครได้แค่ซิมชั่วโมงสบายเท่านั้นนะครับ ซิมสบาย สี่จี สามสองหนึ่ง นะครับ ที่ผมบอกมามันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ ที่ผมบอกมามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือนะครับ ซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชานะครับ ซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชานะ เดี๋ยวผมจะพูดในในคลิปให้ดูนะครับ ซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชา ซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชา เนี่ยครับที่ผมบอกมาเนี่ยมันสมัครเน็ตชั่วโมงละสามบาทได้นะครับซิมพม่าซิม ลาวนะครับซิมลาวโดนตัดออกไปแล้วนะโปรโมชั่นไม่สามารถใช้ได้นะ โอเคปะอย่าไปกดเลขรหัสดอกจันเก้าสามห้าดอกจันแปดแปด นะครับอย่าไปกดมันนะอย่าไปกดเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับนะมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมดู เนี่ยครับที่ผมบอกมามันจะเป็นซิม กัมพูชานะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือซิมพม่านะครับผมไปเจอในเซเว่นมามันมีขายนะในเซเว่น นะครับมันมีซิมเอ่อซิมอะไรวะ ซิมพม่าเออซิมพม่านั่นแหละนะครับซิมลาวไม่มีนะ อ่ะ ก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็โทรไปที่เก้าสามศูนย์ห้านะซิมชั่วโมงสบาย นะครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นซิม ซิมอะไรรู้ไหมซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกดดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันอะไรนะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อ่ะ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้านะอันนี้ก็คือออนไลน์แชมเปี้ยนซิมนั่นเองนะครับแต่เติมเงินเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันเติมเงินได้แค่ห้าสิบบาทนะครับอันเนี้ยเป็นซิมเน็ตไม่รั่วนะครับถ้าใครอยากจะสมัครด้วยซิมชั่วโมงสบายก็ไปเล่นซิมชั่วโมงสบายถ้าอยากสมัคร อ่าถ้าอยากจะไปสมัครของซิมกัมพูชานะครับซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมก็สามารถไปสมัครกับอันนั้นได้นะครับมันมีสองแบบครับมันก็ไปสามารถสมัครได้นะครับโอเคครับก็วันนี้นะครับเราพูดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว